แต่ไม่สวย
แต่พี่ว่าสวยนะคะ
อ่ะสวยอยู่แต่ว่า
อืม
ถ้าดูไม่ดีก็ไม่รู้ว่าเป็นคน
เหรอ แต่เห็นสีแม่น้ำมาสวยมากเลย
อืมเยอะได้อยู่
เหรอเดี๋ยวนะ ภาพมันจะสั่นนิดนึง เพราะว่าเดินนะคะ คุณเป้เธอว่าไม่สวยเหรอดูสิ
อืมสวย
อืม เดินไม่ได้ไงคะ เห็นไหม
อืม
เดินแล้วเดี๋ยวร่วงก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ แกว่งไปแกว่งมา <laughs> เออ
ประคองตัวเองไม่ได้
ใช่ใช่ วิคงจะสนุกเนาะเป้เนาะ
อ่ะฮะ
เหมือนนอนเปลเลย เหมือนนอนเปล
ลงอยู่
เหรอมันสูงไปใช่ไหม
อืม อ่ะมีคนอยู่ตรงนี้
โอเค ไอเราก็พี่ไม่ได้ดูกล้อง <laughs> พี่ดูคน
อ๋อ
เก่งจังเลย นั่น
อืม
อืม แต่เขาไม่กลัวเลยนะ เขาไม่ได้ใส่หมวก safe อะไรเลยนะนั่นน่ะเป้เห็นไหมคะ
อืมเขาก็ถือว่าเขา save พวกไอ้นี่แล้วไง
ไม่ถ้าเกิดเชือกมันขาดขึ้นมานะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ทุกอาชีพมีความเสี่ยง
แค่นั่งอยู่ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ
อืม จะนั่งอยู่ต่อไหมล่ะคะ เอ่อ ถ้าภาพออกมาไม่สวยหรือ ขาดขาดหลุดหลุดก็อย่าว่านะคะ เพราะว่าถ่ายเนี่ยไม่ได้มองที่วิดีโอค่ะ ไม่ได้มองกล้อง มองคน
อืม
ที่ตรงนี้เขาเรียกว่า แม่น้ำซีน หรือเป็นภาษาเยอรมันว่าซีนชลุก ชลุกก็แปลว่าหุบเหว นะคะ เอาพี่พี่สูงขึ้นข้างบนเนาะ เนี่ยค่ะ ขึ้นข้างบนสูงๆก็จะเห็น มองเห็นไหมน้องเป้เทือกเขาแอลนิดนึง แล้วตรงนู้น ที่เป็นเสาสูงๆขึ้นมาก็คือ ที่กระโดดสกีฤดูหนาวเป็นสกีจัมป์อะค่ะ อืม อยู่เมืองนี้นะคะ มีกีฬาทุกชนิด เดินเขา ก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ เล่นสกี ก็ได้ ไม่มีอะไรน่าเบื่อเลย ทุกฤดู นานแล้วค่ะ เดินต่อแล้วนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ เป้าหมายของเราคือ เป้าหมายของเราคือน้ำตกค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอดู ผู้นำทางนิดนึง
ตามมาค่ะ ตามมา
ตามไม่ได้แล้วค่ะ ผู้นำทาง ผู้นำทางหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ